บัดดีค่ะพี่น้องพ้อกันอีกแล้วหมู่บ้านยายบ่ได้มายายสงวนจ้า อันมื้อนั้นน่ะที่ว่าใส่สุดดำพี่น้องเอ้ยยุงกัดยาย พ่อเฮ็ดจ้าพ่อเฮ็ด เฮ็ด กอแดงของก็เข้ามาพี่น้องปลาปลาเฮา มาหาเห็ด มาแหเห็ดมันปูค่ะ เอาใส่เสียลมมาบัดนี้เห็นบ่ <laughs> ยุงกัดแมงกัดพัก มือหนึ่งไปตั้งท่าไหมมาหลบกับยุงอยู่ในป่าพี่น้อง มาล่ะ องก็มาหอด มาเด้อมาหาเห็ดน้ำกันพี่น้อง สิได้เห็ดมันปูล่ะพี่น้องแห้งแล้งหลายสิได้บ่ เดี๋ยวไปก็ว่าแม่นเด้ แม่นบ่มาเบิ่งก่อน เดี๋ยวไปก็ว่าใช่เพราะว่าเคยออกนะ นี่เด้เห็ดแผ่นแลนอยู่ นี่แมนแมน แข็งดีดีนี่ แข็งดี เพิ่นเคยออกยายก็มาโจกเอา บ้านพ่อใหญ่แนะนำยายไปหมองพุ่นข่อยไปตัดพื้นเยอะมาหาตัวข่อยไปทั่วทีบสนอกข่อยรู้ดีข่อยเข้าป่าว่าซั่นบ่ต้องมาสอนน่ะ <laughs> เราสิรอยยายไปนำแม่นบ่มีเห็ดเนาะยายก็รู้เนาะเด้ยายหาสุปีด่ากันไปแล้วแต่ว่าเว้ากันซื่อบ่ได้ด่ากันบักแฮงดอกเว้าหยอกกันไปนั่นล่ะพี่น้องกับพ่อใหญ่ ชีวิตรสชาติของชีวิต ดีแน่ผิดแน่ก็ว่ากันไปก็ตามประสาผัวเมียบ้านเฮาคือกันนี่ล่ะ ย่างพี่น้อง ช่วงบ่ายๆมาบ่ได้พี่น้อง มันร้อนมันเอา ต้องมาช่วงยามเช้าสามโมงเช้า พอแล้วพี่น้อง ผมบ่ได้ตัดขาให้เบิ่งเด้อค่ะ เห็นบ่ นี่ดอกนี่ เพิ่นแกนดีดีพี่น้องเฮ็ด แกนแน่นดี เฮ็ดหน้าแล้งนี่แซ่บขนาดพี่น้อง เฮ็ดหน้าแล้งแซ่บ ฉันบ่หาโอ้ยอันนี้บ่แม่นเฮ็ดดิน อันนี้แม่นเฮ็ดหยังพี่น้อง เฮ็ดดินเนาะ นี่อันนี้ก็แม่น เฮ็ดดิน ก็พ่ออยู่พี่น้อง หาเฮ็ดหน้าแล้งพี่น้องเพราะว่า ฝนหยุดชะงักแล้วมันคือหน้าแล้งฝน ก็ต้องรอฝนเนาะจ้ะ มีอยู่มีพอเก็บลงเก็บให้พี่น้องเบิ่ง ต้องรอฝนอีกพี่น้อง เฮ็ดดินก็งามอยู่เด้เนาะพี่น้องมีเห็นอยู่ นานๆจะเห็นดอก ดอกน้อยๆอยู่นี่ ขนาดมาซุมื้อเด้พี่น้องโอ้ยบ่แม่นซุมื้อ อันใบตองเพิ่นปกไว้เนาะเบิ่ง นี่ อุ๊ย หยิบเบิ่งก็แม่นอีหลี ดอกเพิ่นแก่นแก่นพี่น้อง แซ่บแท้เด้นี่เห็ดหน้าแล้ง เห็ดมันปู เบิ่งใกล้ๆจั่งค่อยว่าเพิ่นเหลือง เห็ดมันปู เพิ่นเพิ่นมักอยู่ออกอันนี้เนาะแต่ว่ายายผัดดีใจเพราะว่า ยายเฮ็ดอันไผ่อัน เฮ็ดเอาไปส่งอัน พี่สาวพ่อใหญ่ฟีโน่ เราอายุอันหลายแล้วมีคนอัน มาอันให้อันกับข้าวเพิ่นนะบอกพ่อใหญ่พ่อใหญ่ตอนเจ้าอันไฟไหม้บ้านน่ะ ตอนไฟไหม้บ้านเจ้าก็มาอยู่นำเพิ่นเพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นเฮ็ดแนวกินบ่ไหว เฮาบางครั้งเฮาก็ต้องเฮ็ดแนวกินไปส่งเพิ่น พ่อใหญ่ว่าเออเออว่าซั่น ยายก็บอกเลาแต่โดนแล้วล่ะ แล้วเฮาก็โอเคนะปีนี้ <laughs> เจ้าอย่าลืมบุญคุณเพิ่นเด้อว่าซั่นบอกเลา มีเฮ็ดแนวกินไปให้เพิ่นแหมพี่น้องเมื่อวานก็แบ่งเฮ็ดขนมกาโตนพายพายแอปเปิลแล้วก็พายเห็ด เอาไปให้เพิ่น พี่สาวเพิ่นนะพี่สาวพ่อใหญ่ฟีโน่ ชีวิตยายก็บ่ได้หรูหราหยังหรอกพี่น้อง ตอนมาอยู่กับพ่อใหญ่ก็ มาทาสีบ้านมาซื้อบ้าน ต่อเพิ่นอยู่ชั้นล่าง มาซื้อบ้านต่อเพิ่น เช่าแต่ข้างล่างบ่แม่นเช่าดอกเพิ่นเป็นจั่งใดบุยายก็บ่รู้จักประเพณีฝรั่งปานใด ยายบ่อยากรู้ <laughs> ชีวิตยายก็ลำบากอยู่สมบกสมบันมานำกันกับพ่อใหญ่ล่ะพี่น้อง บ่ได้สวยบ่ได้สวอันสวยหรู อยู่จั่งใดก็เอาเจ้าของก็บ่ได้หนังสือหนังหา วาสนามาส่ำนี้ก็พอเนาะพี่น้อง ไม่ได้สวยหรู ว่าแต่ได้มาเก็บเห็ดเนาะพี่น้อง <laughs> เว้าให้พี่น้องฟังว่า ก็ได้อยู่ได้อยู่ หาไปหามาก็สิได้พอถ้วยอยู่ดอกพี่น้อง การที่ว่ามาอยู่กับฝรั่งใหม่ๆเนาะ ศึกษากันบ่เข้าใจกัน คนร้อยพ่อพันแม่มาพ้อกัน บัดนี้เราต้องปรับนิสัยเขาหาเขาเด้ ศึกษาเบิ่งเขานำว่า จากที่เราเคยแบบ อิสระแม่นบ่ถ้าเฮามาพ้อฝรั่งเฮาต้องปรับตัวเข้าหาเขาเด้พี่น้องหนึ่งความอยากได้ความความห่างความอยากมีจั่งซี้ให้ลดลงบ่แม่นว่าเฮามาอยู่กับเขาแล้วสิเอาแต่ใจเจ้าของมันบ่แม่นเด้พี่น้องฝรั่งน่ะเฮาได้มาฮอดจุดนี้แล้วเฮ็ดเอาเองคิดอันนั้นอวยหาเอาเองแหมแม่นสิมาเอาแต่ใจเจ้าของบ่ได้เด้ลดความอยากลงมันก็อยู่นำกันได้เพราะว่าวาสนาชีวิตมันมาแบบนี้แม่นแม่ก็ตอมดีดีดอกเห็นบ่ยายสิเว้าไปเรื่อยๆเก็บเห็ดเก็บเห็ดไปนำเนาะพี่น้อง <laughs> ฮะสิบสิบสามปีแล้วอยู่กับพ่อใหญ่พี่น้องสิบสามปีแล้วโอ้ยแม่งท่านอยากก็เข้าป่ามาเก็บมีบ่มีก็พอได้กินรอฝนอย่างเดียวพี่น้องหน้าแล้งแล้วแล้งอีหลีฝนบ่มีพอได้มีเก็บลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะพาพี่น้องมารอป่ายายก็ว่าอยู่นั่นเห็นบ่เฮ็ดเด่นมาทางนี้อีกอันพ่อเฮ็ดกำลังสิเวินเวินได้กล้องก็ได้ <laughs> นี่เพิ่นมาดีอยู่นี่ยายก็ว่าอยู่หม้องนี้เคยออกหลายๆนี่เพิ่นเพิ่นสิอยู่ในถ้ำพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งเพิ่นสิอยู่ในถ้ำแม่เหียแตกเหียแตนแล้วพี่น้องเสียอิหยังก็เสียกันแมงแหมเสียกันแมงปาดน้ำตาย่อยใส่ตาฮ้อนก็อดเอาพุ่นน่ะจังค่อยไปเอาพี่น้องฮะก้มโกเขามาเอาอุ้ยงามให้พุ่นพุ่นน่ะขาสีกรอบดีดีพี่น้องเห็ดมันปูหน้าแล้งกรอบดีดีไอ้ก็ว่าอยู่นี่นี่นี่อุ้ยได้พ่อพ่อถวยอยู่ดอกพี่น้องนี่ได้อิ่มอยู่เห็นบ่พ่อหมู่เดียวนั่นได้หลายแล้วปาดมางามแท้พุ่นเอาใส่กระตาไปนำเฮ็ดดินพี่น้องเฮ็ดหน้าแหล่เฮ็ดหน้าแหล่อันนี้แม่หยังบ่แม่น โอ้ดิท่านกล่อมเลียงพ่อใหญ่ให้เบิ่งนิดๆน้อยๆเนาะพี่น้อง พ่อได้สนใจเนี่ย <laughs> หอมปากหอมคอ เทะมือละนิดเทละน้อย เฮ็ดแตกเฮ็ดแตนพี่น้อง <laughs> ฮะ มามองเป็นแปลนแล้วบัดนี้ บ่มีเฮ็ดเบิ่งหน้ายายก็ได้หรอกพี่น้อง เนาะ ปีนี้เอาหน้าออกดูๆกันพี่น้อง บ่อยๆ <laughs> พร้อมแล้วค่ะ สู้ๆ แม่งหลายหลายเลยพี่น้อง แมงเยอะแมงเยอะตอมปีปีอยู่ จะผ้านี่หนึ่ง สองออกเป็นหมู่ได้เพิ่นสาม สี่ ห้า ออกเป็นหมู่ซะล่ะ ว้ายเห็นอยู่ตัวนี่นี่ แล้วเห็ดกอแดง เห็ดกอแดงกำลังออกพี่น้องเบิ่ง นี่ อุ้ยหลายๆดอกเลยเนาะได้แกงหนึ่งพอดีเด่น แต่ว่ายายบ่กินเนาะมันต่างถิ่นต่างบ้านต่างเมืองก็ย่านอยู่ อันนี้เห็ดหาดเด้พี่น้องเนี่ยว้ายเห็ดหาด เพิ่นสิแข็งแข็งบัดยามเฮากินมันสิแข็งเด้พี่น้อง แค่เอาไปดอกนึงเอาไปต้มเบิ่งแล้ว กลืนลง ก็บ่ได้ว่าได้กินดอกว่า มันแข็งไหม เนี่ยดอกนึง นี่เห็ดหาด ว้ายมาเบิ่งเห็ดทานให้ยายเบิ่งแหน่เนี่ยเห็ดทานเป็นหยังคือเป็นมักเป็นดำๆอยู่นี่เนาะพี่น้อง ฮะ นี่ว้ายเห็ดทานพี่น้อง นี่ นี่ก็แม่น นี่นี่ก็แม่นเห็ดทาน โอ้ยเบิ่งปาดออกเป็นหมู่ เพียออกเป็นหมู่ ว้ายเห็ดหาด <laughs> ฮะเห็ดหาดดอกน้อยๆโอ้ยเนาะ เห็ดหาดดอกน้อยๆพุ่นน่ะเห็ดทานออกเป็นหมู่ เห็ดถ่านเพิ่นออกเป็นหมู่ ปาดโธ่ เฮ้อุ้ยมากก็บ่เสียเที่ยวได้นี่ เห็ดถ่าน เห็ดถ่านค่ะนี่ ปาดออกเป็นหมู่หลาย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ อุ้ยเห็ดถ่านพี่น้องสะออน ได้แกงบักใหญ่หนึ่ง กับอันเห็ดอีหยังแดงๆเส้นแกงใส่กันโว้ย คักขนาดเลย เห็ดถ่านเห็ดถ่าน เฮ้ย ป้าเห็ดยายสิบ่ค่อยหกหลายหรอกพี่น้องแถวยายเก็บสุปีเอาให้เบิ่ง อันนี้ติดหนทาง อันยายเบิ่งแล้วมีเห็ดหาดเห็ดถ่าน มีทุกชนิดเห็ดดินเนี่ยมัน ยายก็ไปเบิ่งอันคนไทยเก็บเห็ดบ้านเฮาเนาะ มันสิคือกันไหมพี่น้อง แต่ว่ากะย่านอยู่ก็บ่กล้ากินดอกว่าบ่ถึงคือกัน คือกันหมดเลยคือกันเบิดเห็ดเผิงขาลายหมู่นั่น ยายไปสัมผัสในเฟซอัน ไปเบิ่งในอันเฟซคนไทยที่เพิ่นเก็บน่ะ ว้ายเห็ดอิหยังมาคือกันแท้ เห็ดเผิงขาลายแหมพี่น้อง คือกันคัก ข้อยก็ว่าเพิ่นเลี้ยงจัดอยู่เด้พี่น้อง ดีแล้วได้กินเห็ดซ้ำนี่ แรงแล้วค่ะ ก็ว่าช่วงเพิ่นหน้าร้อนก็ร้อนอีหลี เพราะว่าฝนทิ้งช่วงไปแล้วพี่น้อง รอฝนค่ะ ออกหนทางมาแล้วพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน เพิ่งหยังละบัดนี้เบิ่งแน่เด้อ เฮ็ดเผิงขาลายติ เบิ่งเปียงมื้อวานกับมื้อก่อนนั่นก็มาหั้งบ่เห็น อุ้ยพี่อีก เพียเป็นจุ่มกันอยู่ ได้สู้แล้วก็เอาไปโรดดีก็เพิ่นตายแดด ว่าได้หลายอยู่บัดนี้ เห็ดตะไคร้เน่าพี่น้องเบิ่งนี่เห็ดตะไคร้เด้นี่ เห็ดตะไคร้ ยายก็ว่าอยู่ ตาเนาะตาซุมื้อนี้หา เห็ดยากเด้อเด้อตาเออ เบิ่ง มาซุมื้อ นี่ พุ่นน่ะ โอ้สันบ่สังเกตนี่ก็บ่รู้เด้ โอ้ยอยู่ไกลหนทางพี่น้องเอ้ย ไกลหนทางเห็นบ่นั่นหนทาง เห็ดอีหยังออกอยู่ผุนบุเห็ดดอกน้อยๆถ้าไปเบิ่งเพิ่น หนทางเลยนะ เห็ดตะไคร้ติพี่น้องแม่นบ่ ว้ายเบิ่งเนี่ยสามดอก นี่ สามดอกสามดอก เห็นนี่เรียวเห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้ว้าย <laughs> ห่วย ได้ป่นบ่ เฮ้อีหยังนี่ ฮะ เก็บไปก่อน มันขึ้นเน่าแล้วล่ะพี่น้อง นอนขึ้นแล้วเมีย นอนขึ้นแล้ว เห็ดตะไคร้ นั่นกลับวนมาหมองนี่ตะกี้บ่เห็นเห็นแล้วพี่น้อง เห็ดมันปู นั่นนั่นนั่น ยายวนมานี่ มือแรกบ่เห็น วันแรกไม่เจอ พ่อแล้วพ่อแล้ว อย่าเป็นย่ายยางออกไปบ่หัน ได้กลับขึ้นมาอีกพ่ออยู่หนทาง เย็บมันยายบ่ย่างขึ้นมาเนาะพี่น้อง ก็ได้หลายดอกอยู่เด้ย่างขึ้นมา ยายก็สิขอ ลาซ้ำนี่ล่ะจ้าพี่น้อง ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่ ย่างออกไปเบิ่งเฮ็ดอันเป็นปะการังพี่น้อง บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า <laughs> พอกันคลิปใหม่พี่น้อง